ศัพท์จักรพรรดิ เริ่มเลยครับตอนแรก คำที่จะมาพูดถึงคำแรกก็คือคำว่าตั้งกองบุญนะครับเชื่อว่าหลายท่านที่สวดจักรพรรดิมาระยะหนึ่งอาจจะเคยได้ยินที่หลวงตาท่าน กล่าวถึงนะครับหรือได้อ่านบทความ ใน ที่ต่างๆซึ่งมีการ แนะนำว่าให้ตั้งกองบุญนะครับตั้งกองบุญคืออะไรตั้งกองบุญก็คือพูดง่ายๆก็คือการอธิษฐานจิต โดยใช้รูปลักษณ์ที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆ เป็นจุด ในการ เเริ่มต้นสะสมบุญ เริ่มต้นกระจายบุญ และอธิษฐานให้จุดจุดนั้นเป็นจุดของการกระจายบุญ จุดของการสะสมบุญไป ตลอดชีวิตนะครับ รูปแบบหรือวิธีการการตั้งกองบุญก็คือ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยดีกว่าจะได้ ทำความเข้าใจไปพร้อมกันนะครับ เมื่อวานนี้ผม ไปทำบุญกับคณะบุญช่วยเนาะเป็นตัวแทนของหมู่คณะ ไปที่ วัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี ผมก็ไปตั้งกองบุญที่ รูป ปั้น ของครูบาอาจารย์หรือพระเกจิคณาจารย์ รูปสำคัญของวัดสะพานสูงนั่นคือ หลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม ผมไปที่หน้ารูปปั้นของท่าน หลังจากที่สักการะจุดธูปเทียนบูชาเรียบร้อยถวายเครื่องสักการะสักการะเรียบร้อย ผมก็ไปอธิษฐานจิต กับท่านที่หน้ารูปของท่านรูปหล่อของท่านรูปปั้นของท่านว่า กระผม นายพัชรพลประดับสุข ขอ ตั้งกองบุญฝากกระแส โดยมี พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีหลวงปู่ดูหลวงตาม้าหลวงปู่ทวด เป็นที่สุด ให้ทุกครั้งที่ข้าพเจ้า ได้สร้างบุญสร้างกุศล ทุกครั้งที่สวดมนต์ภาวนาปฏิบัติธรรม ให้บุญกุศลนี้ ได้มาบันทึก ยังรูปปั้นของ หลวงปู่เอี่ยม ตลอดทั้งชีวิต ให้ทุกครั้งที่ได้สร้างบุญสร้างกุศลนี้บุญได้ไหลมา สะสมเก็บกักไว้ณที่แห่งนี้ และขอให้รูปปั้นของครูบาอาจารย์ ขอให้บารมีของหลวงปู่เอี่ยม ได้กระจายบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำนี้ แผ่ไพศาลณจุดจุดนี้ไปตลอดทั้งชีวิต ให้การตั้งกองบุญนี้จงเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ สามแดนโลกธาตุเป็นต้น หมายความว่าหลังจากที่เราตั้งกองบุญณที่แห่งนั้นแล้ว ทุกครั้งที่เราสวดมนต์ทุกครั้งที่เราทำบุญทำกุศล รูปปั้นของหลวงปู่เอี่ยมก็จะเป็นจุดที่บุญกุศลเราไหลมาสะสมไว้และกระจายไปให้กับ สามแดนโลกธาตุให้กับมนุษย์สัตว์ เทวดา สัมภเวสี ผีเร่ร่อนใดๆก็แล้วแต่ หากดูจากตัวอย่างดังที่ผมกล่าวไปแล้วนั้น คุณก็จะพอเห็นภาพว่าการตั้งกองบุญก็จะเปรียบเสมือนการที่เราไปติดตั้งเราเตอร์กระจาย Wi-Fi เราติดตั้งจุดเพื่อสะสมบุญด้วยและเป็นเพื่อจุดกระจายบุญด้วย หากเรา ตั้งกองบุญเป็น หมายความว่าทุกครั้งที่เราไปยังสถาน ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่มีรูปลักษณ์ทางพระพุทธศาสนามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่เราก็สามารถตั้งกองบุญ ในที่ต่างๆได้เหมือนอย่างผมเนี่ยนะครับ ผมทำงานกับคณะบุญช่วยผม ไปยังวัดต่างๆผมก็จะตั้งกองบุญไว้ ที่วัดระฆังวัดไตรมิตร วัดชนะสงคราม ตั้งไว้ที่ใดตั้งไว้ที่พระประธานตั้งไว้ที่รูปปั้นของครูบาอาจารย์ตั้งไว้ที่รูปปั้นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งนั้น หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้ง ไว้เรื่อยๆมีโอกาสตั้งทั้งเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด จุดที่เราตั้งกองบุญก็จะกลายเป็นเครือข่าย เราสวดมนต์ทุกเช้าก็จะกระจายไปบุญกุศลเราก็จะเป็นประโยชน์ไปยัง เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลย วิธีการนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆเราสวดจักรพรรดิ เราก็จะทำให้บทสวดนี้กระจายไปได้มากด้วยเช่นกัน คงพอเห็นภาพเนาะคงไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมว่าการตั้งกองบุญคืออะไรคุณจะรู้วิธีการตั้งได้เลยนะครับทีนี้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่ เอาไปเสริมเพิ่มเติมก็คือ การที่เราอธิษฐานณจุดจุดหนึ่งที่เราตั้งกองบุญ สิ่งที่เราจะต้องทำนอกจากการตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ให้ระลึกเป็น รูปลักษณ์ของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซ้อนลงณที่แห่งนั้นเช่นหากผมไปตั้งที่หลวงปู่เอี่ยมผมก็จะนึกภาพของหลวงปู่ดูซ้อนไปตรงนั้นด้วยฝากกระแสไว้ตรงนั้นด้วยเพราะว่าเราตั้งใจจะสวดจักรพรรดิเพื่อให้กระแสมาฝากไว้ที่นี่ด้วย หรือเราจะ นึกเป็นภาพพระพุทธรูปซ้อนอยู่ตรงนั้นก็ได้ เพื่อให้กระแสของสิ่งที่เป็นมงคลนี้บันทึกไว้หรือตั้งไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วการตั้งกองบุญเราก็จะมีเกร็ดสำคัญก็คือการระลึกเป็นพุทธนิมิตซ้อนตรงนั้นณจุดจุดที่เราตั้งกองบุญด้วย ประการที่สองคือ หากเราอยู่ในประเทศอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีรูปลักษณ์ทางพุทธศาสนา สามารถใช้รูปลักษณ์ของศาสนาอื่นได้ไหม คำสอนที่หลวงตาเคยพูดก็คือเราสามารถใช้รูปลักษณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามศาสนานั้นได้ด้วยเช่นกัน หากเราลอกเอาเปลือกทางศาสนา สิ่งที่เป็นสมมุติออกทั้งหมด สิ่งที่เป็นแกนข้างในก็คือศาสดาก็คือผู้ที่ประเสริฐ ผู้ที่เข้าถึงธรรมอันประเสริฐในศาสนาต่างๆ เพื่อศาสนิกต่างๆแล้ว ดังนั้นเราก็ฝากกระแสนั้นๆ สิ่งที่เป็นมงคลไว้ได้ เพื่อกระจายบุญได้เช่นกันนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ในศัพท์จักรพรรดินะครับ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ